ทุกคนครับทุกคนเห็นอะไรไหมนี่มันคือไอริสหรือว่าไอเหลี่ยมแต่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับนี่ King Legacy คือมัน on ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on แข่งกับเซเว่นนะครับคือมันไม่รู้มันเข้าไปเล่นอะไรนักหนาแบบยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้กระทั่งตอนไปเรียนมันก็ยังเล่นไม่รู้มันติดอะไรนักหนาไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองไปสัมภาษณ์เพื่อนมันดูนะครับและตอนนี้เราได้เชิญเพื่อนของไอเหลี่ยมหรือว่าน้องลิศมาแล้วนะครับสวัสดีครับใครครับเนี่ย
ชื่อตุ้ยนุ้ยหอม
น้องตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
พี่ขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมน้อง
ถามอะไรครับ
พี่ได้ข่าวมาว่าไอลิสเนี่ยหรือว่าไอเหลี่ยมเนี่ยมันติดเกมแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงไหมคือแบบติดเกม King Legacy อ่ะ
จริงครับจริงครับ
แล้วพี่ได้ข่าวมาว่าคือขณะที่มันแบบไปโรงเรียนอ่ะคือวันปกติอ่ะวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยไปโรงเรียนก็ยังไปเล่นจริงไหม
จริงครับมันมันแอบเล่นใต้โต๊ะครับ
แอบเล่นใต้โต๊ะเลยเหรอแล้วแล้วครูไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับแต่ถ้าครูเห็นมันก็ถ้าครูรีบอะมันร้องอ่ะอืม
คือถ้าครูยึดโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่
ร้องร้องนี่คืออะไร
ร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องไห้เลยเหรอเอาดีๆขอสาระแล้วทำไมมันถึงยังเล่นอยู่อ่ะ
จริง ไม่รู้ว่าพี่มันติดมันมันติดสาวในใน map ครับมันไม่ได้ติดอะไรหรอก
มันติดเลยนะ
มันติดสาวใน map น่ะ
ติดสาวใน map เอาดีๆน้องมีสาวใน map ด้วยเหรอ
มีครับแบบแบบพวกแบบเพิ่งสร้างรหัสแล้วมันแบบไปช่วยฟาร์มแล้วปิ๊งกันหนัง
ไม่คือพี่สงสัยเว้ยคือถ้าเกิดว่าเล่นที่บ้านเงี้ยเออมันไม่เป็นไรใช่ป่ะแต่นี่คือแบบไปโรงเรียนไม่ยอมเรียนยังจะเล่นเกมอีกโอ้โหเกินไปน้องคือเองแบบขาดมือถือไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ พี่ต้องไปถามเจ้าเจ้าตัวเองนั่นแหละ
ไม่ไม่แล้วพี่ได้ยินข่าวว่าคือมันแบบว่าถ้าเกิดว่าครูยึดโทรศัพท์นี่คือไม่กินข้าวงอนงอนครูด้วยไหม
ใช่ใช่
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรหนักอ่ะ
ที่เองพูดนี่เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงครับเชื่อถือได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลย น้องนี่ทำอะไรครับ น้องนี่ทำอะไรครับ เวลาเรียนนะครับเล่นเกมไหมอ่ะน้องนี่เล่นเกมไหม
ไอ้โบไอ้อี
ชัดนะครับเขาเรียนอยู่ครับ
งั้นพี่ไปเรียกเจ้าตัวมาถามเลยโอเคไหม
ได้เลยพี่
ตอนนี้ผมก็ได้เชิญเจ้าของเรื่องมาแล้วนะผมสำหรับน้องลิศหรือว่าไอเหลี่ยมนะลิศ
ว่าไงครับ
จริงไหมว่าน้องที่เขาบอกว่าเองแบบติด King Legacy แบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันก็จริงอยู่แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็เกินไป
ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแล้วกี่ชั่วโมงอ่ะ
อ่าสองสามทุ่มก็พักแล้ว
เล่นตั้งแต่กี่โมง
อืม ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นับเวลา
<laughs> เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับน้องไม่ต้องโกหก
ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับใครหาว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับเดี๋ยวตบ
ก็ก็เพื่อนเองบอกแล้วพี่ก็ได้แหล่งข่าวมาไงคือเอาสาระเลยเว้ยถ้าเองเล่นที่บ้านอ่ะมันไม่เท่าไหร่แต่คือเองไปเล่นที่โรงเรียนในวันปกติวันไปเรียนอ่ะทำไมเองไปถึงเล่นน้อง
ก็มันอยากเล่นนะพี่ลองไปเล่นดูดีแล้วพี่จะติดเอง
ไม่ใช่พี่เข้าใจเว้ยแต่หมายถึงทำไมเองไม่เรียนเลยฮะทำไมถึงก็แอบเล่นด้วย
อืมไม่ใช่ไม่แอบเล่นครับแอบเล่นแต่มันก็แบบ ยังไงอ่ะมันก็แบบมีคนแอบเล่นด้วย
เอาไม่แล้วแล้วเราจะเอาไปแบบอย่างเขาทำไมแล้วทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนอ่ะ
ก็ตั้งใจเรียนครับ
ทีหลังอย่าเล่นอีกนะรู้ไหมเนี่ยเวลาเรียนอ่ะ
ทีหลังผมจะเล่นอีก
เอาเฮ้ยผู้ใหญ่ถามเนี่ยเองเองตอบดีๆเนาะเวลาพี่พี่สอนนี่ก็เองก็หัดคิดบ้างน้องใช้สมองหน่อยเฮ้ย
คิดว่าไอ้แก่เป็นหมาเหรอ
ฮะ
อะไรอะไรอะไร
ปากดีนะปากดีอันนี้พี่แค่อยากให้เองตั้งใจเรียนไงน้องเข้าใจไหมเนี่ย
ฮาฟ
ทีที่หลังเองเองจะไม่เล่นมือถือใต้โต๊ะแล้วใช่ไหม
ก็ไม่แน่
เอาเฮ้ยรับปากเลยดิน้องถ้าเองเป็นเด็กดีเดี๋ยวพี่เติมเติมให้เลยใน King Legacy เนี่ย
มันโอ้ยโอเค
เองสัญญาได้ไหมว่าเองจะไม่เล่นมือถือใต้โต๊ะที่โรงเรียน
โอเคก็ไม่แน่เหมือนกันบาง
สัญญานะ เอาเอาสัญญาก่อนสัญญาก่อน
บางทีผมอาจจะหลุดก็ได้ สัญญาสัญญา
แล้วพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายแล้วที่เขาบอกว่าเองมีสาวใน
ว่า
King Legacy จริงไหม
เป็นคำตอบที่ไม่จริงครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ
แล้วทำไมต้องเข้าไปสิงอยู่ในนั้นนะ
พี่ พี่อย่าไปเชื่อไอ้ตุ้ยนุ้ยมันมากมันเอ๋ออยู่ด้วย
อ้าวเฮ้ยเนยว่าไงน้อง
มันมันเอาเรื่องตัวเองมาพูดกับเพื่อนอ่ะ
ใครกันแน่ที่เอามาพูดครับ
คุณนั่นแหละครับน้องเหลือง
ผมได้นะครับ
ใจเย็นครับไม่ได้ไม่ให้ทะเลาะกันน้องพอพอพอสรุปคือไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเคไม่มีก็ไม่มีเข้าเรื่องเลยไว้น้องเองสัญญากับพี่แล้วนะว่าเองจะเป็นเด็กดีไม่เล่นมือถือใต้โต๊ะที่โรงเรียนแล้วนะ
ครับ
งั้นพี่จะให้รางวัลเองเองอยากได้อะไรใน King Legacy อ่ะ
ดาบโยรุครับ
ดาบโยรุมันกี่ Robux อะน้อง
หนึ่งพัน Robux ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ได้ หนึ่งพัน Robux เดี๋ยวพี่ give ให้เลยแต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งเองต้อง พี วี พี กับพี่ให้ชนะ
โอ้ยอ่อนให้ด้วยครับไม่ได้เล่นนานครับบอกฟุต
ได้น้องแต่ว่าถ้าเองชนะพี่แล้วรอบหนึ่งนะเองต้องไปเจอกับบอสใหญ่ของพี่เว้ยนี่
โอ้ยบอสใหญ่เกินไปอ่ะ
นี่นี่นี่มันเดินมาแล้วเห็นไหม
ไปชุดเป็นแปลกๆอ่ะด้านล่างอะ
<laughs> ดูมันใส่กางเกงดิเอ้ยกางเกงโคตรน่ารักอ่ะไอคนเนี่ยมันไม่ใช่บอสแต่มันเป็นลูกน้องพี่อีกทีหนึ่งเอาง่ายๆคือถ้าเองต่อสู้กับพี่ชนะเองก็ยังไม่ได้
มามามาพี่ มันเป็นลูกน้องพี่จริงเปล่าเอ็นเอ็นแคนมันยังไม่ได้อยู่แคนพี่อ่ะ
อ้าวไอ้นุ้ยหมายความว่าไงน้อง
อะไรครับ
เองอยู่แคนอื่นน่ะ
ลูกน้องอิสระครับ
เออเป็นไงเป็นลูกจ้างอิสระน้องไม่จำเป็นต้องอยู่แคนพี่เข้าใจปะคือเองชนะมันให้ได้ถ้าเองชนะมันได้พี่จะให้เลยดาบโยรุกล้าเปล่า
โอ้ กล้าครับ
มานั้นเองไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเองมากับพี่เลยมามาหนึ่งหนึ่งกับพี่มาถ้าเองชนะเองเอาดาบโยรุไปเลยเพราะแต่เองใช้ผลอะไรเนี่ยน้อง
ผลโมเดลครับ
และพี่ใช้ผลอะไรอ่ะ
ผลอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เสือ
โอ้โหแล้วผมมันผลผลมังกรได้ไหม
ได้ครับ
โอเคน้องเสียค่าหัวไหมเนี่ย
ไม่เสียดีกว่า
เสียเลยหน่อยน้องพี่อยากเสียว่ะมารอบเดียวรู้ผลไปเลยถ้าเองชนะพี่เองต้องไปสู้ต้องไปสู้กับตุ้ยนุ้ยต่อนะ
โอ้ ครับไอ้แก่
มาดิน้องอย่าพูดพร่ำทำเพลงว่ะ อู้เอ้ยเอาเอาเอาเอ้ยยังไม่ได้บอกเริ่มเลยอะน้องอะไรอะรีบอ
อืม
มาดิไม่ได้ห้ามเปิดห้ามเปิดเผานะไม่เอานะห้ามเปิดเผานะ
ใช่ครับอยาก
อ่อนเกินนะเปิดเผาอ่ะเปิดเผาอ่อนเกินนะน้อง
โอ้
ไม่เอาเปิดพงเปิดเผานะครับ ห้ามแปลงร่างเป็นเผ่า วี สี่ นะน้องได้ได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมลิ้นอุ้ย
อ่อนให้ผมด้วยครับ
โอ้ยโห เฮ้ยลิ้นใจเย็นน้อง อะไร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 วู้ อยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ยไปไหนอ่ะ
หืมมาดิอยู่เนี่ยนี่บินชิวเลยอ่ะบินชิวบินชิว
โอ้มังกรมันตัวของเหรอ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยน้องอะไรอ่ะเฮ้ยเอ้าคีย์บอร์ดกูพังหรือเปล่าวะเฮ้ย
อืมอย่าอ้างครับ
นี่ไง มาไม่ได้อ้างครับไม่ได้อ้างครับไม่ได้อุ้ย
ไม่ไง
ไม่น้องใจเย็น
ไม่ได้อ้าง
<laughs> ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นพี่ขอโทษ
พี่หรือแก
เฮ้ยแป๊บนึงเอา skill เป็นไรอ่ะ วู้มาดิมาดิกระจอก
อ้าง อ้างมันในคลิปอีกดู
มาดิอ้างวะล่ะอ้างวะล่ะด่ะอ้างวะล่ะ
มาดีมาดีมา
มาดิ เฮ้ยอะไรวะแม่งไม่โดนเลย
ขนาดผมปีนนั่นเนี่ยเนี่ย
ร้องอะ
ไม่ใช่ What?
อะไรวะเฮ้ยเล่นผลมังกรไม่เป็นน่ะโอ้
โอ้อ้างอีกดู
<laughs> เราไม่ต้องเสียงดังด้วยอะน้องเราไม่ต้องเสียงดังด้วย
ทำไมอ่ะ
เอเองลืมอะไรหรือเปล่าเองลืมอะไรหรือเปล่า
อะไร
เองชนะพี่แต่เองยังไม่ชนะตุ้ยหนุ่ยมาตุ้ยหนุ่ยอยู่ไหมน้องนี่ดูดูดูเดินถือกีตาร์มาเลยเหี้ยข้างบน
โอ้
อยู่ครับอยู่
อย่างเท่ข้างล่างแม่งยัง <laughs>
<laughs>
ไม่ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดกับมันดูมันแต่งตัวดิ
ถึงตัวได้สุดตีนมาก
อุ้ยอ้าวพี่ไม่ได้เกี่ยวนะน้องดูเองสร้างความแค้นให้ตุ้ยหนุ่ยเองนะ
เฮ้ยได้
อะไรครับพูดหยอกๆกันครับพูดหยอกๆกันครับ
ไอ้หนุ่ยมันหยอกหรือเปล่า
ไม่หยอกไงอืม
เออไม่หยอกไงเอาหนึ่งหนึ่งเลยถ้าเองชนะดาบอยู่รู้มาเลยโอเคไหม
แบนแบนวีสี่นะพี่แบนวีสี่โอ้โห
ห้ามห้ามห้ามเผาวีสี่นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะยังพี่ยังไม่บอกเริ่มเว้ยลิศดูไอ้ลิศชอบเปิดก่อนนะพี่ยังไม่บอกเริ่มนะสาม สองหนึ่ง เอาละครับศึกระหว่างเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ตุ้ยหนุยเวียดไอเหลี่ยม โหเล่นกันนักกลางอากาศนะครับ น้องเอ็งเอ็งจะบินเป็นแบบวัดเส้าหลินหรอฮัลโหลใส่กันหน่อยใส่กันหน่อย
ครับไอ้แก่
นุ้ยเล่นผลอะไรอะน้อง
คนใส่ฟ้าเฮ้ยไม่เอาไม่เอามาดิ
<laughs> จะกรีดทำไมอะน้องจะกรีดทำไมอะ
ว้าว โดนที ใจสลายเลยแหวนแน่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 
เอาดีลิสเอ็งเอาแต่หนีอะน้อง
ชิวชิวเลย
เจอของจริงก็สู้ไม่ไหวหรอ
เมียปังครับ
เอาดิเออเอาดิเอาดิสวนสวนเอาดิน้องวิ่และลิสจับโหดไอลิสจับดึงตึง ยังไงครับยังไง combo ต่อได้ไหม ไม่ได้ครับ combo หลุดเฮ้ยเฮ้ยเราหนุยโดนอย่างเดียวเลยน้อง หนุยสู้เขาดิน้องเฮ้ยไอ้หนุยจะตายแล้ว
อืม
เลยลิ้นไม่ไป
จะเก่งแต่ปากครับแก
โอ้โหโหหนุยจัดการให้พี่ดีดิพี่สั่งเก็บเลยอย่าให้มันมีที่ยืนสวยน้องสวย วู้ เอาเอาเฮ้ยไอ เอ้า คืออะไรอ่ะน้องฮัลโหล
ไปคุยกันเองละกัน
ไอลิสแม่งเหลี่ยมมันแอบดิวกันหลังไมค์หรือเปล่าวะว่าแบบอ่อนให้กูหน่อยกูอยากได้ดาบโยรุใช่ป่าวะ ไอ้นุ้ยแอบเหลี่ยมมะเนี่ยฮัลโหล
ไม่ไม่มี
นั่นไม่เปิดไมค์กูว่าใช่กูว่าใช่น้องโถเองเล่นน่าเกลียดกันนะเองเป็นเพื่อนกันแล้วเองทำอย่างนี้หรอน้องพี่จ้างเองมานะเฮ้ยพี่จ้างเองมาฆ่ามันไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปหรือว่ามันจ่ายเองเท่าไหร่มันจ่ายเองเท่าไหร่ฮะเองบอกพี่ดิมันจ่ายเองเท่าไหร่ฮะนุ้ยดูดิครับดูกบฏครับรับเงินสองที่นะครับดูครับดูหน้ามันครับจำหน้ามันไว้ด้วยครับรับเงินสองที่เองจ่ายมันเท่าไหร่ไอ้ลิศเองบอกพี่มาดิ
เนี่ยมันพิมพ์ไหมน่ะมันมันพิมพ์กี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันหมื่น
หนึ่งหมื่น
โอ้ยมุกบวก
โอ้โหมึงจ่ายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอน้องเฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยจะสามทุ่มแล้วพี่ไปนอนแล้ว
ฮะสามทุ่มตอนไหนวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยดาบยูรุผมมา
อะไร
ดาบยูรุผมมา
ซื้อเองดิน้อง
เอ้าไอ้แก่แม่งบิดครับดูครับ
เองเหลี่ยมก่อนน่ะ
บอกจะให้ขาดนะครับ
อะไรน้องว่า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 
นี่ครับแก่มันเหลี่ยมนะครับคบไม่ได้นะครับคนแก่เข้าแค้นนะครับและอย่าไปซื้อเสื้อด้วยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหแรงแรงแรงเองมานั่งเก้าอี้ก่อนเองมานั่งเก้าอี้ก่อนเองอยากได้มากๆเลยเหรอ
ใช่
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ข้อแม้ที่พี่บอกกับเองไปแล้วนะเองสัญญากับพี่ว่าอะไรตอบดิ
สัญญาว่าเออไม่แอบเล่นโทรศัพท์ใน คาบเรียน
โอเคเองสัญญากับพี่แล้วนะ
โอเคสัญญาว่าจะทำอีก
ฮะฮะฮะว่าไงนะ
<laughs>
สัญญาว่าไงสัญญาว่าไง
อะไร สัญญาว่าไม่ไม่ไม่แอบเล่นไง
พี่เชื่อได้ไหมเนี่ย
เจ๊ได้
กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แบบนี้มันควรสมควรซื้อให้ไหมเนี่ยน้อง
สมควรครับสมควรครับ
อ่ะพี่เชื่อใจเองนะเองอย่าเล่นอีกนะน้อง
ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เองไปซื้อโอเคไหม
Five minutes later.
โลลิสน้องพี่ให้เงินเองไปซื้ออ่ะเองซื้อมายังดาบโยรู้ที่เองอยากได้อ่ะใช่รูปที่เองส่งมาปะ
ซื้อแล้วครับ ใช่ครับ
เองดีใจปะน้อง
ดีใจ
เองอยากได้อะไรอีกไหม
อืมก็อยากได้อะอยากได้ดินปืนอีกประมาณเก้าร้อยกว่าชิ้น
มันกี่บาทอะน้อง
ยี่สิบบาทต่อหนึ่งร้อยชิ้นนะพี่
เก้าร้อยชิ้นก็ประมาณร้อยแปดสิบบาท
ได้
อยากได้เหรอ
อยากได้
งั้นเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าถ้าพี่ได้รับข่าวสารจากไอ้ตุ้ยนุ้ยก่อนว่าเองยังแอบเล่นมือถือใต้โต๊ะหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเองไม่ได้เล่นมือถือใต้โต๊ะแล้วพี่จะกลับมาซื้อให้ในคลิปหน้าโอเคไหม
โอเค
พี่ขอดูผลงานเองหนึ่งอาทิตย์ก่อนว่าเองอะเชื่อใจได้ไหมว่าจะไม่เล่นแล้วที่โรงเรียน
ได้
เดี๋ยวพี่จ้างตุ้ยนุ้ยให้แอบดูเองนะที่โรงเรียนอะ
โอ้ย
เองอาจจะไม่รู้ตัวอย่าลืมตัวแล้วกันน้องสัญญาต้องเป็นสัญญาถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าตุ้ยนุ้ยมารายงานพี่ว่าเองไม่ได้เล่นมือถือใต้โต๊ะที่โรงเรียนแล้วพี่จะซื้อให้ตามที่เองขอโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะต้องบอกเลยนะครับผมว่าก็ไม่อยากให้แบบน้องๆเนี่ยครับเล่นมือถือที่โรงเรียนนั่นเองนะครับคือเล่นตอนตอนว่างได้นะครับแต่ว่าตอนที่เรียนนะครับไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะว่ามันไม่ดีนะครับผมเวลาไปเรียนก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์มาบอกมาว่าอยากรู้จังเลยตอนไอ้แก่สมัยเรียนมันแอบเล่นหรือเปล่าใช่ครับกูแอบเล่นเอาเฮ้ยอย่ายอกย้อนดิน้องโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย